สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินพาท่านผู้ชมมาดู ลงแขกเกี่ยวข้าวครับข้าว เหนียวกข6,000เตี้ยครับ งามครับ ของเสี่ยวิชัยครับ อันนี้ครับมนุษย์เหล็กเราครับ ทนได้ทุกสภาพอากาศ <laughs> ช่างตัดผมก็มาวันนี้
ช่างตัดผม ไม่ได้ตัดวันนี้ตัดข้าว
โอ้ข้าวพันเตี้ยรวมเตี้ยมากเลยอ่ะ
อย่าบด
มันเตี้ยเลย
นาดูเอ๋ยไทยซอยอยู่คุณนั่นนะ
แถวนี้เขาเกี่ยว วางก็ตากก่อนครับ
เก็บปูไปด้วยเกี่ยวข้าวไปด้วย ไปถ่ายเอาปูหน่อย
อ๋อไหนนางเอกอ่ะนางเอกอ่ะ
นางเอกคนไหน
ใครเป็นนางเอกอ่ะ
ยกมือ
เออเออ
ไปนางเอก
เออ
มีนางเอกงานนี้ไม่มีนางเอกหัวหน้าทีมคนไหนอะจิ๊แต่พระเอก
เออ โอ้มีปูด้วย
ถ่ายปูถ่ายปูอาหารบ้าน้เรา
โอ เก็บปูด้วยอ่ะ
เก็บด้วย
โอ
ได้อาหารด้วยได้อาหารพอเขายังตะเบิงดิกับเบิงเจ้าเนี่ยเห็นไหมมันได้อีกแล้วได้อาหารด้วย
้ เนี่ยแม่ออนครับ
แม่ออน วันนี้ไม่ได้ไปตกเบ็ด
ดูได้ข่าวว่าได้ปลาเยอะเหรอ
อ๋อนั่นนะจุลูอยู่นะตัวหนึ่งนะตัวของเจ้านะ
ไหนนะ
ทีหนึ่งทำอาหารด้วย
เหยียบเงี้ยเหยียบเงี้ย
5 โล 6 โลนะ
โอ้เหยียบจับเลยโอ้
เหยียบทำไมไม่ไปถ่าย
ทำไมรูมันตื้นจังอ่ะ
มันก็ใหญ่ออกเนาะ
โอ้
อ๋อยายเตย จะให้กบจ้าไปซะทำท่าไว้แต่บ่เห็น
ตัวแกขนมครกก็มา วันนี้ไม่ขายขนมเลยอ่ะวันว่างวันว่าง
เดี๋ยว วันนี้ไม่ได้ไปที่ไหนเลยครับ
วันนี้วันอะไร วันเสาร์เนาะ นี่ครับท่านผู้ชม บ่อเลี้ยงปลาโอ้ของ วิชัยครับ กลับมาอยู่บ้านครับ มีบ่อเลี้ยงปลาครับ สามารถเป็นอาหารได้ทั้งปีครับ มาดูบรรยากาศครับ นี่ครับบวกกับทุ่งนา กำลัง สีทองอารามสวยงามครับคนกำลังเกี่ยวอยู่ มาดูรอบๆบ้านครับ มีกระชังเลี้ยงปลาด้วย นี่ครับ มีที่พัก กระท่อมครับเอาไว้ นอนกลางวันครับ แล้วยังมีห้าง น้อยๆครับ ริมน้ำ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้มีสะดุ้งยก ด้วยครับ ลุงยกปลา นี่เป็นกระชัง มีจักรยานไว้ปั่น สูบน้ำครับ เนี่ยเจ้าของบ้านไปตลาดมาครับ <laughs> เนี่ย ต้มไก่บ้านอ่ะ
อืม
โอ้นี่ใบอะไรยาย
ใบยะนาง
ใบยะนางแกงอะไรอ่ะ
แกง หัวพร้าว
แกงหัวพร้าวโอ้นี่
แกงยอดพร้าว
แกงยอดพร้าวครับ ในครัว ดูเลย
แกงลง
โอ้ดีครับ แกงยอดมะพร้าวครับ
ใบยะพร้าว
ใช้ใบยะนางครับ
ใบยะนาง
เนี่ยเถ้าแก่ขนมครกก็เอามาครับขนมครก กินหน่อยนะยายโอ้ บรรยากาศ นี่ครับตัดหัวมะพร้าวมาครับ แล้วก็มาแกงยายแกง ไว้เวลาพักผ่อนครับ นี่ เย็นสบาย มีอะไรสุขใจเท่า บ้านตัวเองครับ นี่ครับ อยู่แบบบ้านๆท่านผู้ชม เห็นเหลืองๆนี้นึกว่าอะไรครับเลี้ยงหอยด้วยครับ นี่ มีหอยด้วยครับโอ้เอาไว้ให้หอยเกาะ อู้ นี่ครับ นี่โอ้ย นี่ มาดูวันนี้ดูครับ นี่ภูมิปัญญาครับ เลี้ยงหอยขม โอ้ นี่ครับ อ๋อนี่เจ้าของบ้านมาแล้วครับ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ไหนอ๋อนี่อันนี้ไว้ยกตอนไหนอะ
ว่าจะยกปลาเนี่ยมันไม่ติด
อ๋อเวลายก งานอเรกอะ
ไม่ติดไม่ติด
โอ้นี่
เอาออกให้
เนี่ยกลับมาอยู่บ้านก็ใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆก็อยู่ได้ครับ นี่ครับคันไถ แบบเก่าครับแต่เป็นแบบเหล็ก นี่ครับ เรียกอะไรแล้วจำไม่ได้แล้ว เอาไว้ไถนาครับใส่ นี่ซิ่งดักปลาด้วยครับปลากระโดด นี่ตรงนี้แต่ก่อนเขาเรียกปลาตะเพียน โอ้ รุ่มต้วมรุ่มรุ่ม
กินข้าวผักแล้วพี่สนะ
อ๋อ
บ่แม่นได้ยินเบาแล้วพอเห็นแล้วพี่สนะ
เอาสุรินทร์ แค่ว่าสุรินทร์ทำอะไรเนาะ
ทำยังไง
เอ้ย
เกี่ยวไว้กว่าคนขอนแก่นด้วยเนี่ย
โอ้
ทำให้เราเลยตัวห้ามขอนแก่น
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอ้ดีจัง
เดี๋ยวจะมัดให้ดูด้วย
โอ้มัด
โอ้ย
เอามัดมัดแน่นอนวะ สุรินทร์เกี่ยวแล้วมัดความ
ดูเขาทำดูเขาทำเขาทำได้เหมือนกัน
เกี่ยวแบบไหนสุรินทร์น่ะ
โอ้หักคอ ต้องหักคอของ
นี่
โอ้
เราจะมัดให้ดู
ดูเกี่ยวข้าวแบบสุรินทร์นะ
แล้ว
ดูเขาทำดูเขาทำ เออ ไม่ต้องได้จับตอบเนี่ยเอาคือดับมืดตึ๊บ มันมืดไปแล้ว
ฉันนะเบิ้ง
มันมืดไปแล้วมันมืดไปแล้ว
โอ้มัดเป็นเถอะละ
บ่มีภาพบ่มีภาพ
โอ้เก่งเถอะละ
แตะมันแตะ
แตะ
นี่ เนี่ยเสร็จครับวิ่งหนึ่งแล้ว
ย่านบ่แห้ง
นี่ครับได้เวลาพักครับ เดินเป็นแถวครับโอ้ยสวย ไปเลย
เอาเอ้ยตัวส้มนะ
นี่ครับพักกินข้าวครับ เรียงแถวหน้ากระดานเลย
เฮ้ยลูกหลานมัน
<laughs>
ก็เบิ่งไอสด
มันเยอะ
มันเห็น
มันย้อนเห็นหมดย้อนแสงเลยไม่ค่อยชัด
ลงบ่ชัด
โอ้นี่
มันเนาะมีอะไร
พักกินข้าวเที่ยงครับ
กินข้าวด้วยกันเด้อ
พักเที่ยงพัก
กินข้าวด้วยกันก่อน
อะไรครับ
อย่าว่าเอาเลย
เหนื่อย
กินข้าวเที่ยงแล้ว
อยากดูในคลองมีอะไรในคลองอ่ะ มีกบป่ะ
ปู
อ๋อเนี่ยโอ้มีในคลองครับ เนี่ยคลองแบบสมัยโบราณใส่ปลาแต่ก่อนนะ
เก็บปูไปด้วย
โอ้ดึงขึ้นไงนั่นโอ้นี่ โอ้ยปู ขึ้นมาแล้ว เกี่ยวไปด้วยครับเก็บปูไปด้วย มาแล้วครับกับข้าว โอ้
ต้มไก่ค่ะ
ต้มไก่บ้านครับต้มยอดมะพร้าวย
อดพร้าว ปลา
นี่ครับ
ใส่ผักน้องมาที่ไหนไปทาง
ใส่เมื่อกี้ยาย
ไก่มันสนะเอามายุน
มีตำมะกอครับ
ต้มไก่เนี่ย ตำมะละกอเลย
โอ้ ยายผัดหมี่ครับ กิน
นี่
โอ้ ฝีมือยายครับ นี่ครับเชฟมาจากไกลครับ จบมาจากกรุงเทพเลยเชฟปกติจะทำกับข้าวให้ขี้เหล้ากินประจำครับ
ใจเย็น
ตำมะกอแล้วครับตอนนี้ เขายังไม่ให้เลย
หน่อยเนาะ
นั่นแหละ โอ้ได้สูตรมาจากที่นู่น
ครับ
ทำ
นั่นแหละ
ใส่ขนมครกก็ใส่เหมือนกัน เขาก็ว่าใส่แค่นี้แหละเหรอใส่แค่นี้แต่เวลาไปทำทำไม่ได้
ครับนั่นแหละ
เทคนิคของใครของมัน
ต้องใช้ประสบการณ์
เราประสบการณ์เยอะ
เอารถไปวางไว้ไหน ก็ใช้วิชาไม่ให้
ใส่ตัวนัวแล้วโอ้ยตัวนัวใส่ร้ายแท้ตัวนัว โอ้ย
ก้อนนี้ขายก็ กันบ่หดมาเส้น
เจ็บแล้ว
แอบเราหอมห่วยห่วย
ครับ
ตักใส่จาน
นี่ชิมดูครับ
แซ่บจัง
สำหรับวันนี้ครับมาดูการเกี่ยวข้าวแบบวิธีไทยคอนสารครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จานไปไหนหมดคุณยาย
มาดูวงนี้ครับโอ้เนี่ย โอ้ มีหมกปลาดุกครับ
กินข้าว
ปลาดุกมีต้มไก่บ้านครับอันนี้แกงยอดมะพร้าวแซ่บบอแซ่บบอ โอ้ย
มาแล้วจ้ะ
มากระสุน